อ่ากล่าวสวัสดีนะฮะเพื่อนๆชาว MT tv ทุกท่านนะฮะ ก็ห่างหายกันไปนานมากๆนะฮะวันนี้ก็กลับมาหาอีกเช่นเคยนะฮะ ก็ ไม่ค่อยจะว่างนะครับก็พอมีเวลาก็มารีวิวให้ชมนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยว รอคนเชิญก่อนนะเพื่อนรู้สึกว่าเพื่อนเล่นกันหมดแล้วนะฮะ ไม่มีใครว่างเลยนะครับผมก็ เอายังไงดี สุ่มแม่งเลยนะฮะ อยากตึงมันต้องสุ่มนะครับ เพราะถ้าปาร์ตี้มามันโอกาสชนะก็ค่อนข้างจะสูงนะถ้าเล่นกับเพื่อนเล่นกับ เป็นทีมไปนะฮะ ถ้าสุ่มมามันก็แบบห้าสิบห้าสิบอ่ะมันแบบ ไปลุ้นเอาข้างหน้านะว่าทีมเราจะ แจกหรือเปล่านะครับ ทีมเราจะเก่งจะอะไรหรือเปล่านะก็ รอรอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ รอโหลดสักครู่นะฮะ โอเควันนี้มาเล่นพี่หมีนะฮะ ก็ รู้สึกว่า จะมันเป็นตัวที่แบบ ครบครันนะฮะแทงก็ได้นะตีก็แรงนะครับ ก็จะออกเป็นรองเท้ากับเสื้อก่อนนะฮะ เรื่องไอเทมนะก็สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ ชอบยังไงก็ตามสบายนะ ฝั่งนู้นรู้สึกว่าจะเสียเปรียบนิดนึงนะไม่มีสายแท้งนะ โอเคนะมาเริ่มกันเลยนะครับ ถ้าวันนี้พูดผิดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะ ก็รู้สึกเขินๆนิดๆนะห่างหายไปนานนะครับ กลับมาอีกทีก็ ด้วยความรวดเร็วนะเริ่มเล่นกันเลยนะครับ โอเคนะพี่หมูเปิดไปแล้วหนึ่งช็อตนะ ตามไปเลยนะ ส่วนโอ้โห เจ็บหนักนะ เราก็ ต้นเกมอาจจะ ลำบากนิดนึงนะเราตีใกล้นะ หลับไปหนึ่งนะครับ ก็ ยังไง ดูกันไปเรื่อยๆนะ โอเค เราก็ พยายาม อย่าตายนะ เพื่อนเราตายไม่เป็นไรนะครับ ผมก็จะเน้นอัพเป็น skill สองนะฮะ skill หนึ่งนะฮะมันจะพุ่งชนแล้วก็ stun นะฮะ skill สองนะเวลาถ้าถ้าเรากดใช้นะมันจะโจมตีเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะฮะ skill สามนะถ้าเราโจมตีคู่ต่อสู้ก็จะติดพิษนะฮะ ก็จะ อธิบายไปเรื่อยๆนะอธิบายผิดอธิบายถูกก็อธิบายไว้ก่อนนะ ตอนนี้ก็ยัง เอาเอาเข้าไป บวกอย่างเดียวนะครับ เรียบร้อยพี่หมูเก็บไปหนึ่งนะ มูลฝั่งนู้นก็ยิง ตอดดีจังนะตอนนี้ผมจะออกเป็น เกาะนะฮะ ที่มันเป็นเพิ่ม critical ด้วยนะตีทำให้เราตีติดคีนะฮะแล้วก็ เพิ่มพลังป้องกันนะทางกายภาพนะครับ ฝั่งนู้นมีแต่ตัวยิงเจ็บๆนะฮะทั้งโมโมจินะฮะ ยิงทะลุดีจังนะครับ ก็มารอลุ้นอีกทีนะว่าผลจะเป็นยังไงตอนนี้สกอร์รวมก็ สองต่อหนึ่งนะเพิ่งจะเริ่มเกมได้สองนาทีนะฮะ ก็ใจเย็นๆไว้ก่อนนะเรา ไว้โหดกัน นี่ไง สับเข้าไปสับเข้าไป ไม่ เกือบนะเกือบได้นะ อย่ารอให้ให้เขาไปก่อนนะต้นเกมนะ นี่ไงหนึ่งตัวนะ ก็เล่นแบบ สดๆนะฮะพุ่งชนอย่างเดียวนะ แต่มันดีกว่าหมูนิดนึงนะหมูพุ่งไปก็ มันแค่ติดสโลนะแต่ถ้าหมีพุ่งใส่นะมันจะติดสตันนะ โอกาสที่ จะ ตีเขานะมันก็ มีเยอะกว่านะฮะหรือว่าจะสตันแล้วก็หนีก็ได้นะ ตอนนี้เลเวลหกนะก็ได้ ulti เป็นที่เรียบร้อยนะ ulti ก็จะเพิ่ม การโจมตีนะแรงขึ้นนะ แล้วก็ ฮิวนะฮะมันจะเพิ่มเลือดด้วยนะ นี่ไงหมอกใช่ไหม โอ้โหแม่งยิงเจ็บมากนะน่าจะเสร็จหนึ่งตัวนะ หมูเก็บไปอีกแล้วนะครับ ก็ เล่นสนุกสนุกนะฮะขำขันนะก็ฟังเพลงไปด้วยนะอย่าซีเรียสนะครับ ก็นานๆมาทีนะก็ อาจจะพูดผิดบ้างอะไรบ้างนะฮะ โอเคนะ เรามาฟาร์มกันต่อนะ ใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับ ก็ปกตินะ ตัวนี้ก็จะเล่นเป็นแท้งเลยนะ ออกแต่เกาะนะ เพิ่มเลือดเพิ่มเกาะนะ วันนี้ผมจะ เล่นเป็นแบบ บวกกายภาพนะ เพื่อตีติดคีเพื่ออะไรประมาณนี้นะ มาแย่งกูอีกนะ เอาดิ ใส่ไปเลยนะฮะ เรียบร้อยแน่นอนนะฮะ เรียบร้อยเป็นหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวตั้งหลักก่อนนะ นี่ไงสวนเข้าไปนะ ปังเรียบร้อยไปสองนะ เรียบร้อยนะ หลับหมดนะ ก็ ช่วงมา ได้สักห้านาทีนะ พอจะคิวได้นะ พอก็ เริ่มตีแรงขึ้นนะ โอเคนะครับ ก็ ใจเย็นๆนิ่งๆไว้ก่อนนะ กลับบ้านออกของแป๊บนึงนะ ก็จะออกเป็น เสื้อตัวนี้นะ ป้องกันสี่สิบนะ แล้วก็โอกาสติดคินะ เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็รองเท้าตีเร็วนะครับ โอเคนะครับ รู้สึกว่าเสื้อตัวนี้นะ มันจะ เป็นเสื้อที่ เพิ่มคริติคอนนะฮะ แล้วก็บวกการโจมตีอะไรสักอย่างนะฮะ ก็ คอยไปอ่านกันอีกทีนะ ผมก็ ออกออกของมายัง ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะฮะ ก็ลองลองเล่นนะครับ เอาหลับไปแล้วนะฮะ ถอยก่อนนะครับ โอเค โอเค ใจเย็น ตอนนี้สกอร์รวม หกสาม นะ ก็ยังถือว่า นำอยู่นิดนึงนะ แต่ถ้าฝั่งเขาเกิดนะ โอ้โห น่าจะลำบากนะ ฝั่งเรานะครับ โอเคนะ แล้วก็ค่อยๆฟาร์มนะ เก็บตังค์ไปเรื่อยๆก่อนนะ อืม ตีแรงใช่ไหม ตีแรงใช่ไหม ก็ เราก็ พุ่งเข้าใส่นะ skill หนึ่งก่อนนะ ตามด้วย skill สามนะครับ ก็ทำให้เขาติดพิษนะ แล้วก็ จะบวกต่อกด skill สองก็ได้นะ ทำให้ตีเร็ว ตีเร็วขึ้นนะฮะ เกือบ เกือบตายนะฮะ โอเค ก็เขาก็ยังไม่กล้าสวนมานะ ฝั่งนู้นก็ ลำบากนิดนึงนะ แท้งไม่มีนะ รู้สึกว่าตอนนี้ตีติดขี้บ่อยขึ้นนะ <coughs> ก็เพื่อนเยอะนะฮะ แต่ คือว่าเขาเล่นกันหมดแล้วนะ เข้ามาไม่เจอใครนะ ก็สุ่มเอาซะเลยนะ มาตายเอาดาบหน้าดีกว่านะ นี่ไง โอ้ไม่ทันอีกแล้วนะ รู้สึกว่าตัวหมีนี่จะเปลืองมานามากๆนะ ใส่ไปเลยนะ ช็อตนี้แล้วกดอันติตามนะ มันจะ เพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็เพิ่มการโจมตีนะ แรงขึ้นนะครับ ได้มาหนึ่งนะ แล้วก็พุ่งหนีไปก่อนนะ double kill ไปแล้วนะ โมมุจิฝั่งนู้นนะครับ โอ้โห ถ้าจะแย่หรือเปล่านะ อ้าว หมูหลุดนะ หลุดใช่ไหม ของชอบเลยนะ ยิงเข้ามา เรียบร้อยนะ แล้วก็เพ่นนะ ตายหรือเปล่านะครับ อืม รอดนะ ของชอบนะ ชอบหลุดหลุดนี่ซ้ำเลยนะ โอเคนะ ตอนนี้ก็ คิวเอาตังไว้ก่อนนะครับ ออกมูลได้กลับมาแล้วนะ สวนเข้าไปหนึ่งดอกนะครับ เรียบร้อยหมูเก็บไปหนึ่งตัวนะ ตัวนี้ว่ายังไงนะ พุ่งเข้าใส่ไปเลยนะครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้โห รู้สึกว่าเราโดนยิงขี้บ่อยมากนะ เดี๋ยวต้องออกเกาะสะท้อนนะ เอาน้ำเต้าสีแดงดีกว่านะฮะ ก็ช่วยเพิ่มการโจมตีทางกายภาพนะ แล้วก็เวลาเราตีนะ มันก็จะสโลว์นะ ทำให้หนีหนีเรายากขึ้นนะครับ เอาดิ เอาดิ ใส่เข้าไปเลยนะ หมูก็สดนะโหเราโดนล็อกนะ ไม่ ไม่ใช่โดนล็อกนะ โดนยิงสตันมานะ อย่าเข้ามานะมึง จะชนให้อยู่ขาป้อมเลยนะ แม่หลบแบบดิจิตอลใช่ไหมมา มา อื้อหือหนีแทบไม่ทันนะฮะ เขาอยู่สองนะฮะก็ จะไปยืนบวกก็ไม่ คงไม่ไหวแน่นะฮะ ตีเร็วตีเร็วสองตัวนะฮะตอนนี้ก็ออกเป็นน้ำเต้าสีแดงนะฮะ อีกชิ้นหนึ่งน่าจะออกเป็นเกาะ สะท้อนนะฮะป้องกัน กายภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ๋อสเวนเดี๋ยวพี่ช่วยเอง มีไฟนะฮะเนี่ยมันจะสโลว์นะฮะเวลาเราตีนะฮะ ก็หนีเรา ยากขึ้นนะฮะ โอเคตอนนี้ก็ยังถือว่า ได้เปรียบนิดนึงนะ ในรูปเกมนะก็ เรามี ตัวที่ยืนชนทนทนนะ โอ้โหแม่ง ยิงมาเป็นไฟเลยนะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วสิบเอ็ดนาทีนะ อย่ามาแย่งนะขอสักทีนะ เอาเอาเอาเรียบร้อยนะ ก็ได้มาแล้วนะมันก็ skill มันแต่ละ skill นะยิง skill สอง skill สามนะเปลืองมากๆนะเอาดีโมโมจิไปก่อนนะครับ เอาตัวที่มันยิงแรงๆไปก่อนนะ โดนล็อกอีก เรียบร้อยไปหนึ่งนะ แล้วก็หนีด้วยนะ เพราะว่า อีกตัวหนึ่งของเรารอดหรือเปล่านะครับ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะ จะเข้าไปช่วยก็เลือดเหลือน้อยเหลือเกินนะ อ่า ก็ได้ตังมานะก็ พยายามช่วงนี้ก็ออกเกาะไว้ก่อนนะฮะ ว่าจะเล่นเป็นแบบ สาย damage นะก็ ไม่ไหวนะต้องเกาะด้วยนะเพราะฝั่งเขายิงแรงมากนะ อือ อืมอึดอัดนะเพราะเราสายตีใกล้นะกว่าจะเข้าถึงตัวนี้โดนไปหลายดอกนะ เอาเลยเปิดเปิด จวกเข้าไปหนึ่งดอกนะ โอ้โหว้าวนะ ไม่โดนสตันนะครับ แล้วแม่งยิงมายิงแบบ สองตัวลุมยิงมานี่ไม่รอดนะ เรียบร้อยพี่หมูไปแล้วนะหนึ่งตัวก่อน โอเคนะ ก็ พี่หมูนี่น่าคนไทยนะ ชื่อชื่อคนไทยนะ ช่วยทีมได้เยอะนะสำหรับหมูนะ ก็คอยแทงคอย เอ้าเกือบนะ แม่งเอ้ยหลอด แบบฉิวเฉียดมากๆนะ เอายังไง เอายังไง โอ้โห ดูมันยิงแต่ละดอกนะ เอาโมโมจิไปก่อน ยิงเจ็บใช่ไหม ปังเข้าไปเรียบร้อยหนึ่งตัวนะ ตายไหม เนี่ย อันติก็ ถ้าเรากดใช้ก็เด้งเลือดด้วยนะ ก็จะเพิ่มเลือดให้เรานะ เมื่อกี้เกือบตายนะ ถ้าไม่กดอันติตายนะ เมื่อกี้นะ ก็กดอันติไปมันก็เพิ่มเลือดนะ แล้วก็ หนีนะ ก็เป็นได้สองอย่างนะสำหรับอันตินะ กดแล้วก็ไปบวกก็ ทำให้ตีแรงขึ้นนะ หรือว่าจะกดแล้วก็หนีนะ เวลาใกล้ตายนะ เอามายืนรอเป้านะ สวนแม่งเลยนะ สวบเข้าไป ตายคาป้อมนะ ขอมานาไว้ก่อนนะ รู้สึกว่า มานามันหมดเร็วมากนะ อ่า ได้มาแล้วนะฮะ เกาะนะฮะ ป้องกันกายภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ มันจะสะท้อนนะฮะ ไปหาคู่ต่อสู้นะ คู่ต่อสู้ยิงเราก็จะสะท้อนกลับนะครับ โอเคนะ พี่หมูบอกส่งสัญญาณแล้วนะฮะ เดี๋ยวกูดักซุ่มอยู่ในป่าดีกว่านะฮะ โอเค ฝั่งเขาน่าจะยังไม่บุกนะฮะ รู้สึกว่าจะเสียเปรียบนะครับ น่าจะรอดัน รอสวนนะฮะ
What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret?
โมจิใช่ ไหม ไม่รู้ เป็นอะไรกับโมจินะ
I will make my own way, I will not surrender.
ฮะ
I will do my best
โอเค
until I get put under.
ใจเย็นใจเย็น อืม เดี๋ยวจัดให้ขาป้อมไปเลยนะฮะ ถ้าพุ่งโดนก็สตันนะ ถ้าพุ่งว่าวไปก็ไม่สตันนะ โอเคจะออกเป็นดาบ ดาบอะไรดีวะ ดาบขีแล้วกันนะ รู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามจะส่งคำขอยอมแพ้นะ น่าจะไม่ไหวนะ เพราะก็ ฝั่งเขาไม่มีสายแท้งนะ ก็เล่นง่ายๆนะสำหรับตัวหมีนะฮะ กด skill หนึ่งนะ ตามด้วย skill สามนะ หนึ่งสามสองนะ แล้วก็ ulti เลย อ๋อ ปฏิเสธการยอมแพ้นะ น่าจะสู้ต่อนะครับ โอเค โมจิ โมจิไหม ตอนนี้เราก็ตีแรงขึ้นนะ ดู ขีห้าร้อยแล้วนะฮะ สวบ โอ้ แม่งไม่โดนนะฮะ โดนล็อกนะฮะ ตอนนี้ ถอย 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 แม่ง skill มันล็อกอยู่กับที่เลยนะฮะ อืม ว่ายังไง ล็อกใช่ไหม โอเคนะ สวนเลยแล้วกัน สวบเข้าไปหนึ่งตัวนะ อีกหนึ่งตัว เรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะ ตัวนี้น่าจะรอดนะ ให้เพื่อนบ้างนะ โอเคนะ จะได้เกิดกันทั่วหน้านะ คิวอยู่ตัวเดียวคนอื่นเขาไม่เกิดนะ ออกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็เพิ่มการโจมตีนะ กายภาพสี่สิบนะ แล้วก็บวก โอกาสติด critical นะ แต่ดาบตัวนี้นะฮะ เวลาเราตีนะ มันจะเป็นแบบว่าติดพิษนะ หรือว่าตีเลือดไหลนะ มันก็จะ ติดพิษไปเรื่อยๆนะ บวกกับ skill สามเราด้วยนะ ก็ เลือดลดเยอะมากๆนะฮะ อันนี้แล้วแต่คนเล่นนะฮะ ผมก็ มาลองเล่น แหวกๆแปลกๆไปเรื่อยๆนะฮะ ส่วนคนอื่นจะออกยังไงก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้สกอร์นำห่างนะฮะ ยี่สิบสองต่อสิบนะฮะ ปฏิเสธการยอมแพ้เป็นครั้งที่สองนะฮะ นี่ไง ปฏิเสธใช่ไหม ดูเขาติดพิษไปนะฮะ ไม่ตายวะ อย่าเอาให้ อยู่ขาป้อมไปเลยนะ เอาบิงผิดฝั่งนะ โอ้โหเกือบเกือบตายนะ บิงเข้าไปอยู่กลางวงป้อมเขาเลยนะ โอ้โหตีด้วยความเร็วสูงเนี่ยฝั่งเราอีกตัวหนึ่งเนี่ย ว่ายังไงเพื่อนโมโมจินะฮะ ตีแบบคิ เกือบทุกดอกนะ โดยคิมาตลอดนะสำหรับตอนนี้นะ โอเค รีบเอาป้อมเลยดีกว่านะ เดี๋ยวจะยืดเยื้อไปนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รีบร้อนดันป้อมนะฮะพยายามจะเก็บตังค์ออกของนะให้ ครบครบนะฮะ <coughs> เผื่อจะมีคนถามนะออกของครบเป็นยังไงนะครับเผื่อ บางทีมันจบเร็วไปนะของยังออกไม่ครบนะครับ นี่หนึ่งตัวก่อนนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเอ่ยไม่มานะฮะเอาป้อมเลยนะครับ แม่งยิงแบบ มันสโลด้วยนะฮะมันไปเก็บ ไอ้สีแดงมานะฮะ ยิงเราทำให้สโลนะถ้าไม่รีบหนีตายครับป้อมนะ อีกชิ้นหนึ่งผมจะออกเป็นดูดเลือดนะฮะ เป็นตีกระจายนะ จะไปไหนนะ แล้วก็กดอันติด้วยนะ เห็นไหม เรียบร้อยหนึ่งตัวนะเราตีติดพิษแรงนี่ไง เรียบร้อยเป็นสองตัวนะก็ ตีแรงขึ้นมากๆนะสำหรับตอนนี้นะ ปฏิเสธการยอมแพ้เป็นครั้งที่สามนะ ก็ อ้าวใครเอาไปแล้วนะ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะเพิ่มการโจมตีทางกายภาพนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ บวกดูดเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วมันจะตีเป็นแบบกระจายเป็นวงนะฮะ น่าจะอีกไม่นานนะน่าจะจบนะ โอเคโอเค เดี๋ยวรอบุกทีเดียวรวดเดียวจบนะฮะ จบหรือเปล่านะครับ นี่ไงแหลมออกมานะ เรียบร้อยนะติดผิดไปตายนะ ที่เหลือว่ายังไงนะที่เหลือยังไม่ออกนะ อ้าวหมูเปิดไปแล้วนะฮะตอนนี้เอายังไงดีโอ้โหแม่งว่าวนะฮะหมูจิก่อนดีกว่านะครับ นี่ไงเอาแม่ง คาบ้านไปเลยนะหนึ่งตัวนะ อีกตัวหนึ่งนะครับหลบก่อนนะสวนกลับไปอีกหนึ่งดอกนะเรียบร้อยนะ จบไหมนะ เก็บไว้ก่อนนะ ก็ น่าจะ จบแน่นอนนะถ้าบุกอีกรอบนี้นะ อ้าว ข้างเราตายนะ ของก็ครบแล้วนะ ไม่รู้จะออกอะไรแล้วนะ มันแหลกๆนิดๆนะ ถอยถอยหน้าถอยหลังนะ ขออภัยด้วยนะครับ ก็สุ่มมาบางทีก็เจอทีมดีนะบางเจอบางทีก็เจอแบบ ป่วนเลยนะ สุ่มมาแบบ ก็ทำใจนิดนึงนะเวลาเราเล่นแบบสุ่มนะทางที่ดีนะปาร์ตี้กับเพื่อนมาดีกว่านะ โอกาสชนะก็เยอะกว่านะ อย่างนี้ก็ยังถือว่าโอเคนะ ยังไม่ยังไม่ถือว่าเขาเล่นแจกนะเขาก็ถือว่าเล่นดีนะ ปักเข้าไปปักให้ทั่วบ้านทั่วเมืองนะ จะไปดู รีมานาก่อนนะ ยังไม่เกิดนะ เอาเลยรวดเดียวจบนะ นี่ไง จบไหมจบไหม เรียบร้อยเป็นหนึ่งตัวนะติดพิษตายนะ พิษก็แรงนะนี่ตีป้อมแม่งเลยนะ โอเคก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะยี่สิบเอ็ดตายศูนย์นะช่วยเพื่อนแปดนะ ก็ไม่ได้มาโชว์เก่งโชว์เกียนอะไรนะก็ มาเล่นพอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะรับชมนะครับ ก็ ไอเทมก็ ประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้ต้องลาไว้เพียงเท่านี้นะฮะ